ที่เลิกในภูมิโลกนี้และกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีกรรมบูชายาคาพิธีตามวิสัยจารีตโบราณขอเดชะอำนาจพระอิศวรราชาธิบดีจงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพแด่ท่านพระครูสมบูรณ์จริยธรรมและข้าพเจ้าในวันนี้จะทำพิธี อธิษฐานจิตวัตถุมงคลคือตะกรุดโทนโสรสมงคลตะกรุดโทนเศรษฐีล้มลุกตะกรุดหัวใจเศรษฐีและวัตถุมงคลต่างๆในวันนี้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยเถิด ครับผมก็อย่างที่เราได้ พูดค้างไว้ใน EP ที่แล้วนะครับในเรื่องการสร้างตะกรุดนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นปฐมฤกษ์ นะครับที่หลวงพ่อท่านจะเริ่มจารตะกรุด เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับจะมีตะกรุด มีพยัญคงดวงพยัญมหาเศรษฐี นะครับพยัญพระเจ้าห้าพระองค์ครับยันแล้วก็ยันเศรษฐีล้มลุกนะครับมีตะกรุดดอกเล็กด้วย นะครับตอนนี้จะทำหลายๆอย่างมากในวันนี้ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะจารเป็นปฐมฤกษ์แต่บางส่วนก็ได้จารเอาไว้แล้วนะครับอยู่ในบาตรน้ำมนต์และอยู่ส่วนด้านบนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันเดี๋ยวเป็น วาระเป็นมงคลฤกษ์นะครับในวันนี้ วันที่16 สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวัน มหามงคลนะครับเผื่อวันช่วงเย็นอาจจะมีใครได้เป็นเศรษฐีใหม่กันเกิดขึ้นนะครับวันนี้หลวงพ่อก็ตามตำรับตำราโบราณและก็ที่สืบทอดกันมานะครับจะจารเป็นสามกษัตริย์นะครับมอบให้กับ สภาพนะครับอันนี้ก็จะลงตะกรุดนะครับส่วนอีกอันหนึ่ง ตามตำราโบราณที่หลวงพ่อท่านได้เล่าเรียนมานะครับเป็นปฐมฤกษ์และจะอธิษฐานจิตแผ่นชนวนมวลสารต่างๆแผ่นยันต่างๆนะครับเราจะไปล้างด้วยน้ำมนต์ธรณีสารนะครับก่อนที่ทำการจารซึ่งในไตรมาสนี้จะเร่งหลวงพ่อจะเริ่มการจารนะครับ ให้มันเสร็จนะครับตลอดไตรมาสถ้าหากว่าเสร็จทันหมดทุกดอกก็จะได้สมโภชในวันที่19 ตุลา นะครับ เพื่อให้ทันทุกอย่างนะครับจำนวนประมาณ1,000 กว่าดอกที่รวบรวมไว้นะครับ ตะกรุด พวกนี้จะไม่ได้มีเปิดให้บูชาต่างหากนะครับจะมอบให้กับสำหรับเจ้าภาพ กองบุญกฐินและก็เจ้าภาพเสาเข็มที่สร้างวิหารพระพุทธานัญญโธกลางน้ำนะครับ ส่วนตะกรุดดอกเล็กนะครับหัวใจเศรษฐีเนี่ยเราจะมอบให้สำหรับเจ้าภาพจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในวันขึ้นปีใหม่แต่จะเริ่มทำตรงนี้นะครับประมาณ 5,000 ดอกนะครับสำหรับเจ้าภาพจุดเทียนตะกรุดนะครับที่อยู่ในบาทนะครับคือตะกรุดหัวใจเศรษฐีนะครับเราจะลงด้วย แผ่นทองเหลืองนะครับทองเหลืองฝาบาทนะครับคือว่าถ้าเป็นทองคำมันจะ มูลค่าที่มันแพงก็ใช้เป็นแผ่นทองเหลือง แต่ในนี้ก็จะมีตะกรุดที่ทำจากตะกั่วด้วยเป็นเศษตะกั่วที่เหลือจะทำตะกรุดนะครับหลวงพ่อพระอาจารย์เก็บเอาไว้เสกเอาไว้นานแล้วนะครับซึ่งก็เกิดอภินิหารเมื่อกี้ก็ตะกรุดลอยน้ำกันขึ้นมานะครับด้วยเพราะว่าอำนาจพลังจิตต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ อธิษฐานจิตเอาไว้นะครับตะกรุดนี้จะเสกเรื่อยไปนะครับทุกวันหลวงพ่อนั้นจะเสกวันละ5เวลาหลวงพ่อจะอธิษฐานจิตวันละ5เวลาคือเช้ามืดตอนเช้าตอนสายและตอนบ่ายแล้วก็ตอนหัวค่ำก่อนนอนอะไรเงี้ยวันหนึ่งประมาณ 3-5 เวลาทุกวันนะครับตอนนี้หลวงพ่อกำลังอธิษฐานจิตนะครับแผ่นชนวนที่ท่านอธิษฐานเอาไว้นะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับจะลงแรงน้ำมนต์และน้ำมนต์นี้นะครับจะไว้ชุบแผ่น ชนวนมวลสารต่างๆยันชนวนมวลสารนะครับจะมีไม้นะครับเป็นไม้ลัก ไม้ลักนี้นะครับมีลักกับลักซ้อน นะครับต้นลักซ้อนนะครับเราจะนำไม้พวกนี้นะครับไปแกะเป็นเครื่องรางลักยมที่เราได้เคยได้พูดใน EP ก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับว่าตำนานลักยม ซึ่งรุ่นนี้ก็หลวงพ่อก็จะสร้างไว้อีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คงจะหลังจากรุ่นนี้คงจะอีกนานหลายปีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้สร้างนะครับขอติดตามร่วมบุญกันละกัน นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้หลวงพ่อได้อธิษฐานจิตก่อนนะครับ